อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูซาลาเปาโฮลวีตหมูสับไข่เค็ม การทำซาลาเปาให้มีความขาวเนียนนุ่มฟู การเลือกแป้งที่เหมาะสมจะทำให้ได้แป้งขาวเนียน สีสวย รสสัมผัสนุ่มละมุน แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ จึงเหมาะกับการทำแป้งซาลาเปา เพราะมีโปรตีนปานกลาง เนื้อแป้งเนียนละเอียด มีสีขาว และการใส่ธัญพืชลงในซาลาเปา เป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มคุณค่าโภชนาการ และเนื้อสัมผัสให้กับซาลาเปาเนื่องจากมีไฟเบอร์สูงและวิตามินมากกว่า ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการทำไส้หมูสับกันก่อนค่ะ ใส่หมูสับลงในภาชนะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำมันงา พริกไทยดำป่น น้ำตาลทราย กระเทียมสับ แครอทหั่นเต๋า และต้นหอมซอย นวดให้เข้ากัน เตรียมไว้ ต่อไปเรามาทำซาลาเปาโฮลวีตกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงในนมข้นจืด ตามด้วยยีสต์ คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ ใส่แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะลงในภาชนะ ตามด้วยโฮลวีตบดละเอียด เกลือป่นเสริมไอโอดีนและผงฟู คนให้เข้ากัน ใส่ส่วนผสมยีสต์ที่พักไว้และน้ำมันพืช คนให้เข้ากัน จากนั้นนวดจนเนียน พักไว้จนขึ้นเป็นสองเท่า นำแป้งที่พักไว้มานวดแบ่งเป็นก้อนเท่าๆกัน แผ่และรีดให้บางลง ใส่ไส้หมูสับและไข่เค็ม จับจีบให้สวยงาม พักไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นำเข้านึ่งในลังถึงจนสุก พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ซาลาเปาโฮลวีตหมูสับไข่เค็ม คุณผู้ชมสามารถเอาสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะทำกินเองที่บ้าน หรือจะทำขายเป็นรายได้เสริม เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียทำขนมได้หลากหลายเมนูเลยเลยค่ะ